น้ำเพชรฉายาพรนะครับ แรกที่มาเนี่ยมีปัญหาเรื่องฟันนะครับเพราะว่าฟันมันผุมากตามอายุนะฮะก็เลย มาศึกษาดูว่าจะมาทำฟันทำอะไรให้มันดีขึ้นทำให้สวยงามครับ ตอนแรกนะฮะก็ให้มันแนะนำว่าคือให้มันถอดออกให้หมดแล้วก็แบบ รากฟันเทียมเลยทั้งหมดนะครับก็เลยดูแล้วน่าสนใจก็เลยมาทำก็ดีฮะดีคุณหมอแนะนำดีมากครับ อ๋อตื่นเต้นแน่นอนนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยที่มาทำเนี่ยโอ้โหแบบมองไกลมากว่ามันจะต้องทำอะไรลำบากจริงๆแล้วเป็นระบบและการทำที่ดีนะครับที่นี่เพราะว่าดูแลดีทำดี หนึ่งอาทิตย์หนึ่งประมาณนั้นนะครับเพราะว่า ให้หมอเร่งทำ <laughs> นะครับแล้วก็เลยออกมาในสภาพที่ดีนะอีกอย่างหนึ่งเราต้องดูแลตัวเองด้วย แรกก็คือเรื่องการรับประทานอาหารนะครับก็เอาอ่อนๆไว้ก่อนนะครับส่วนเรื่องการดูแลฟันเราก็จะใช้ Waterpik เนี่ยฮะ ฉีดทำความสะอาดดูแลนะครับให้อยู่ในสภาพที่ยังดีอยู่หลังจาก 1-3 เดือนไปแล้วนะครับก็จะเกิดอาการปกตินะครับตามที่คุณหมอบอกครับ ก็อยากจะแนะนำนะฮะทุกคนที่สนใจเหมือนกับผมนี่แหละคือมีปัญหาเรื่องการใส่ฟันปลอมนะครับเคี้ยวอะไรกินอะไรไม่สะดวกสบายหรือไม่สวยงามนะครับ ก็แนะนำมาที่นี่ได้เลยนะครับเพราะว่าเราก็ต้องอยากจะมีฟันสวยงามยิ้มสวยนะครับรับประทานอาหารอะไรที่ดีๆอย่างตัวอย่างตัวนี้นะฮะก็อยากให้ทุกคนนะครับติดต่อสอบถามเข้ามานะครับในเพจของคุณหมอได้เลยคุณหมอใจดีนะครับแล้วคุณหมอเนี่ยจะแนะนำทุกสิ่งทุกอย่างนะครับว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็ต้องดูแลแบบไหนอย่างไรนะครับฝากไว้ด้วยนะครับทุกท่านที่สนใจเข้ามาทำยินดีนะครับคุณหมอใจดีครับคุณหมอใจดีนะฮะ